สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานเดือนเกือบสองเดือนเลยทีเดียว ไม่ได้รีวิวเลย วันนี้จะมาพูดเรื่องสกินแคร์ให้ฟังกัน สำหรับใครหลายๆคนที่เห็นพบเห็นหรือพบปะหรือได้ไปลองน้องตัวใหม่มาแล้ว ที่อาร์มกำลังพูดถึงนั้นคือ Hydrating Water Face Cream เราจะมาพูดถึง ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ว่ามันคือบำรุงที่ช่วยเติมน้ำในชั้นผิวเนี่ยค่อนข้างได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม คืออย่างบางคนที่คือตอนนี้ผิวว่ามันมีอยู่สามประเภทผิวใหญ่ๆเนาะก็คือแห้งธรรมดามันเนาะแล้วก็จะมีประเภทผิวที่พิเศษขึ้นมาก็คือผิวผสม และมันยิ่งพิเศษไปกว่านั้นฮะในสามในสี่ประเภทผิวเนี้ยมันจะมีในส่วนของการขาดน้ำนั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้ว Bobbi Brown ของเราเนี่ยเลยผลิต ตัวนี้ ชิ้นนี้ออกมาเป็น Water Face Cream นั่นเอง ที่จะช่วยเติมน้ำให้กับผิวนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วน Packaging กัน นะฮะ ค่อนข้างมีความขุ่นแล้วก็มีฝาปิดซีลตรงนี้ไว้ให้ด้วยนะคะ แนะนำว่าทุกคนไม่จำเป็นต้องเอาฝาซีลตรงนี้ออกนะ มันจะช่วย ทำให้ครีมของเราเนี่ยอยู่ได้นานมากขึ้นนะครับ อันดับต่อไปเราจะมาดู texture กันว่าเวลาเราสัมผัสไปที่ผิวแล้วเป็นยังไง นี่ข้อดีของเขาเนี่ยมันจะมีแบบ พวก mineral อ่ะที่ผสมอยู่ในนี้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ มันจะทำให้ผิวเนี่ย instant แล้วก็ฟูชุ่มชื้นในทันทีนะฮะ โอเคเรามาพูดถึงคุณประโยชน์กันบ้างดีกว่าว่าน้องคนนี้ Hydrating Water Face Cream เนี่ยมีคุณสมบัติยังไง ก็คือแรกอย่างแรกเลยคือการเติมน้ำให้กับผิวนั่นเอง อย่างที่สองเนี่ยคือเขาจะมีส่วนของส่วนผสมสารสกัดของคาริเซตแล้วก็ตัวสาลายแดงเนี่ยเข้าไปช่วยปลอบประโลมผิว อีกทั้งยังช่วยในการปกป้องผิวเราจาก มลภาวะต่างๆที่ต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ ที่สำคัญคือมันจะช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนแล้วก็น้ำในชั้นผิวเนี่ยให้มันอุ้มได้นานมากขึ้นสำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังผิวขาดน้ำก็สามารถใช้ตัวนี้เข้าไปแอบเข้าไปเพิ่มได้กับตัวมอยเจอไรเซอร์ที่เรามีมันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของมอยเจอไรเซอร์ของเราเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะฮะ อย่ามองว่าแบบเป็นการยุ่งยากถ้าเพิ่มเข้าไปอีกขั้นตอนนึงเนี่ยมันจะแบบทำให้ แต่งหน้านานมากขึ้นเนาะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณใส่ใจในการเตรียมผิวที่ดี ปัญหาระหว่างวันที่เราเจอกันบ่อยๆเนี่ยจะลดน้อยลงนั่นเองนะฮะ และมาถึงผลลัพธ์ของน้องเขานะครับ Water Face Cream เนี่ยเป็นการเติมน้ำให้กับผิวแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ของเขาก็คือผิวเราจะอิ่มขึ้น instant ขึ้นในทันที และถ้าเกิดใช้น้องเขาในระยะยาว เขาบอกว่าจะช่วยในการกระชับรูขุมขนและทำให้ผิวเนี่ย smooth มากขึ้นเนียนมากขึ้นนั่นเองนะฮะ เพราะว่าอะไรตัวนี้มันจะเป็นตัวเติมน้ำถูกไหมไอตัว Clary Sage ก็จะไปช่วยในเรื่องการปลอบประโลมผิว ให้ตัวรูขุมขน หรือว่าตัวผลิตน้ำมันน่ะในการ ผลิตน้ำมันที่อยู่ในชั้นผิวเราอะผลิตน้ำมันให้น้อยลงนะฮะแล้วรูขุมขนเราก็จะเล็กลงนั่นเอง สุดท้ายและท้ายสุดนะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Hydrating Water Face Cream มันมีคุณสมบัติที่ค่อนข้างครอบคลุมกับทุกประเภทผิวนะฮะบอกกันเลยว่า ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้สามารถใช้ได้กับทุกประเภทผิวนะคะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่มีน้อง Vitamin Enrich Face Base นะฮะให้ใช้ตัวนี้ก่อนนะฮะ Hydrating Water Face Cream แล้วตามด้วย Vitamin Enrich Face Base นะฮะเป็นการคลุมแล้วก็เป็น base ในการแบบเตรียมผิวก่อนแต่งหน้านั่นเองนะฮะแต่ถ้าเกิดใครที่กำลังมองหา Moisturizer หรือสกินแคร์ที่รู้สึกว่าตอนเช้าอยากใช้แค่น้อยๆ ก็คือแนะนำสองตัวนี้แล้วก็กันแดดสามารถแต่งหน้าก็สวยได้ทั้งวันละครับ สุดท้ายแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะฮะกับ Hydrating Water Face Cream นะฮะก็ไปดูไปชมหรือไปสัมผัส Smell Compare กันได้ที่ Bobbi Brown ทุกสาขานะฮะ แต่ถ้าเกิดใครที่ยังรู้สึกว่ายังตัดสินใจกับน้องเขาไม่ได้ บอกเลยว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์มากๆนะครับ กับลูกค้าหลายๆ คนที่สงสัยว่ามันจะดีกับผิวเรายังไงนะฮะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ไว้คลิปหน้าอาร์มจะมาเปรียบเทียบให้ดูคุณสมบัติทั้ง สอง ตัวต่างกันยังไง ต้องบอกเลยว่า Vitamin Enrich กับ Hydrating Water Face Cream เนี่ย มันต่างกันอย่างแน่นอน ทำหน้าที่คนละหน้าที่แล้วก็ทำหน้าที่ได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ ไว้ติดตามชมคลิปหน้านะคะ แล้วเจอกันครับ